ที่พวกเราเห็นนั่งแถวข้างหน้าเนี่ย ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่จะมาบวช ในวัดป่าบ้านตาดเราในวันที่14ที่จะถึงนี้ ก็ยังอีกไม่กี่วัน ก็จะได้บวชเจ้าหน้าที่ตำรวจ16นาย ในวันที่14มกราคม เพราะนั้นถ้าท่านใดมีความสะดวกจะมาร่วมในการอุปสมบท ภิกษุเข้ามาในพระศาสนาในวันที่16ในวันที่14 16รูป ก็บอกข่าวเชื้อเชิญกัน มาร่วมบุญในการบวชได้ เพราะแม้ไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลาน ไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องของเรา แต่เราได้มาร่วมอนุโมทนาในการบวช ก็นับว่าเป็นบุญเป็นกุศลกันอย่างยิ่งเพราะพุทธศาสนาเรา จะอยู่ได้ก็เพราะมีกุลบุตรกุลธิดาที่เข้ามาบวชในพระศาสนานั่นเอง เพราะฉะนั้นการที่เราได้ร่วมอนุโมทนาได้ร่วมการสนับสนุนในการบวช เข้ามาในพระศาสนานี้ก็ล้วนแต่เกิดเป็นบุญเป็นกุศล แล้วก็หลักสำคัญสำหรับผู้ที่จะเข้ามาบวชในพระศาสนานั้น ในพระวินัยท่านกล่าวไว้ว่าภิกษุที่จะบวชผู้ที่จะบวชเข้ามาเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนาได้ ต้องกล่าวคำขอบรรพชาอุปสมบทได้ด้วยตนเอง ไม่ใช่บอกกันทีละคำทีละคำอันนั้นไม่ได้แม้จะมาห่มผ้าเหลืองก็ไม่เป็นพระ เพราะฉะนั้นการ ที่จะเข้ามาบวชในพระศาสนานี้ในเบื้องต้น จะต้องมีความพยายามมีความภาคเพียร อดทนอดกลั้น ที่จะภาคเพียรในการศึกษา ในการท่องบททรงจำ ให้ได้ ฝึกหัดข้อวัดข้อปฏิบัติ ต่างๆทั้งหลาย ให้รู้จักชีวิตของพระเราเป็นอย่างไร มีข้อวัดข้อปฏิบัติคือกิจที่ทำเป็นประจำภายนอกอย่างไรภายในอย่างไร ภายนอกก็มีกิจวัตรมีเสนาสนวัตรมีอาจาริยวัตรมีอาคันตุกะวัตรเป็นต้นข้อวัดเกี่ยวกับเสนาสนะที่อยู่ที่อาศัย ข้อวัดเกี่ยวครูบาอาจารย์ข้อวัดเกี่ยวกับอาคันตุกะผู้ที่เข้ามาเยือนเรา ต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ ล้วนแต่เป็นกิจวัตรที่ภิกษุจะต้องทำเป็นการเป็นประจำ เพราะนั้นอย่าคิดว่าเราบวชขึ้นมา ไม่ได้มาปัดกวาดเช็ดถูศาลา เราบวชมาไม่ได้เพื่อมาปัดกวาด ลานวัด ปัดกวาดเช็ดถูห้องน้ำห้องส้วมอะไรต่ออะไรต่างๆ สิ่งเหล่านั้นล้วนแต่เป็นเครื่องขัดเกลา ขัดเกลาทิฏฐิมานะความดื้อรั้นดันทุลังความถือตัวถือตน แล้วความตื่นตัว ตื่นตัวให้ทันต่อหมู่ต่อคณะ เพราะเราไม่ได้อยู่คนเดียว ภิกษุเราอยู่กันเป็นหมู่เป็นคณะ เพราะนั้นเมื่อหมู่คณะมีข้อวัตรมีกิจวัตรอย่างไรเราก็ต้องทำอย่างนั้น ถ้าเราอยู่หมู่คณะเราไม่สนใจในกิจวัตรในข้อวัตร เหมือนกับเอาเปรียบหมู่ กินแรงหมู่ ถึงแม้หมู่เพื่อนเขาไม่พูด แต่ภายในจิตในใจเขาก็รังเกียจ รังเกียจไอ้พวกที่บวชเข้ามาแล้วมาขี้เกียจขี้ค้าน มาเห็นแก่ตัว ยินดีพอใจแต่การกินกันนอน ข้อวัดกิจวัตรอะไรไม่สนใจไม่เอาสักอย่าง อันนั้นแหละมันเป็นที่รังเกียจของหมู่ของคณะ ถ้าอยากจะทำอย่างนั้นมันต้องอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวไม่ต้องไปทำอะไรเลย ให้รกรุงรังให้ขยะท่วมหลังคากุฏิก็ไม่เป็นไร เพราะมันไม่เดือดร้อนคนอื่นมันไม่เป็นที่รังเกียจของคนอื่น ตัวเองอยู่คนเดียว แต่พอมาบวชเข้ามาอยู่ในหมู่ในคณะ เพื่อความเสมอกันพระพุทธเจ้า จึงมีกฎมีระเบียบอย่างนั้น แล้วก็ฝึกให้เป็นคนมีความละเอียดมีความรอบคอบ เพราะพื้นฐานของคนเราส่วนมากมันก็มีความมักง่ายมีความหยาบ มีความขี้เกียจเป็นพื้นฐาน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นเครื่องขัดเกลา ขัดเกลาตั้งแต่ภายนอกขึ้นมาคือกายวาจาจนกระทั่งถึงขัดเกลาจิตใจของเรา ถ้าเราบวชขึ้นมาเราปูพื้นฐานภายนอกดีแล้ว พอมาถึงภายในที่จะมาอบรมจิตอบรมใจของเราเองเราก็จิตใจก็มีความตื่นตัว มีความละเอียดมีความรอบคอบ ในการที่จะมาขัดเกลามาอบรมจิตอบรมใจของตนเอง แต่ถ้าภายนอกแม้ของหยาบๆเรายังไม่สนใจไม่ใส่ใจแล้วภายในมันละเอียด ยิ่งกว่านั้นอีกเท่าไหร่เราจะไปสนใจเราจะไปเห็นรู้ทันได้อย่างไร เพราะนั้นท่านจึงเอาของหยาบนี่แหละ ปฏิบัติอบรมจากของหยาบเข้าไปสู่ของละเอียด เพราะนั้นการประพฤติปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของนักบวชนั้น ล้วนแต่มีความสำคัญ สิ่งใดก็ตามเป็นข้อวัดเป็นกิจวัตรเป็นข้อปฏิบัติแล้ว ที่มีอยู่ในกฎในระเบียบมีอยู่ใน วัดในวา ในธรรมในวินัยแล้ว ทุกส่วนล้วนแต่มีความสำคัญ ไม่ใช่ว่าอันนั้นไม่สำคัญอันนี้ไม่จำเป็นอันนั้นจำจริงค่อยไปทำอันนั้นอันนี้ไม่ทำไม่เป็นไรอะไรต่ออะไรไม่ใช่อย่างนั้น มีความสำคัญทั้งนั้น ถ้าผู้บวชเข้ามาแล้ว เห็นความสำคัญของตนเอง ต้องเห็นความสำคัญของภายนอก หลวงพ่อยังพูดอยู่เสมอว่าแม่น้ำ มีตั้งมากมายหลายสาย บนโลกนี้ แต่แม่น้ำทุกสายล้วนแต่ไหลไปรวมอยู่ในท้องทะเลมหาสมุทร ข้อปฏิบัติของภิกษุของนักบวชในพุทธศาสนานี้ก็เช่นกัน มีมากมายภายนอกภายใน กิจที่ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เปรียบประดุจเหมือนแม่น้ำเหมือนกัน ก็ไหลเข้ามารวมเข้ามาสู่จุดศูนย์กลางคือจิตใจของตนเองทั้งนั้น เพราะนั้นการที่เข้ามาบวชในพระศาสนาในเบื้องต้น จึงต้องได้รับการอบรม ในการท่องบทสวดมนต์ขันนาค ให้มันถูกต้อง แล้วก็กฎระเบียบต่างๆทั้งหลายให้รู้ให้เข้าใจ ให้ทำให้ถูกต้อง จากนั้นเราก็มาฝึกหัด ให้เห็นความสำคัญของการเดินจงกรมของการภาวนาของการ รักษาสติ แล้วมีปัญญาในการรู้จักคิดพิจารณา แยกแยะไต่ตอง ให้รู้เท่าทันกลมายาของกิเลส ให้ตรวจตาชำระดูกายวาจาใจของตนเอง กายวาจาของเราเราก็มีพระวินัย แต่พระเราก็เรียกว่าพระวินัย แต่คณะสัตยาญาติโยมเราก็เรียกว่าศีล เป็นขอบเขต เราก็มาตรวจตาดู ว่าพระวินัยของเรามีความสมบูรณ์หรือยังมีความขัดตกบกพร่องไหม พระวินัย ศีลของเรามีความบริสุทธิ์ดีไหม เราก็หมั่นตรวจตาดูอย่างนั้น เมื่อเราเห็นส่วนใดยังบกพร่องเราก็จะระมัดระวังแก้ไขให้มันดีให้มันถูกต้อง ส่วนใดที่ดีอยู่แล้วเราก็จะรักษาความดีนั้นให้มันมั่นคงตลอดไป แล้วก็มาเฝ้าสังเกตดูจิตใจของเรามีความกระเพื่อมไปอย่างไร มีความสงบ เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงอยู่ภายในจิตในใจหรือไม่ มีอะไรผ่านเข้ามาภายในจิตในใจของเรา ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์เรื่องราวน่ายินดีหรือน่ายินร้ายชอบหรือชังสุขหรือทุกข์ ให้รู้เท่าทันสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นล้วนแต่เป็นอาการอันหนึ่งเท่านั้น จิตเป็นเพียงผู้รับทราบในสิ่งเหล่านั้น สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ จิต ไม่ใช่กาย ไม่ใช่เรา แต่มันเป็นอาการที่เกิดแล้วก็ดับ ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดแล้วไม่ดับล้วนแต่มีความเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดาแล้วก็มีความดับสิ้นไปเป็นธรรมดา เราก็เป็นเพียงทางผ่านของเขาเท่านั้นเองเขาผ่านมาแล้วก็ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ผ่านไป จิตดวงนี้เป็นเพียงมีหน้าที่เพียงแค่รับรู้รับทราบเท่านั้น แต่ด้วยอำนาจของโมหะความลุ่มหลง ความไม่รู้จริงไม่เข้าใจมันก็เลยไปยึดเอาสิ่งที่ผ่านมาแล้วผ่านไป ยึดเอาว่าเป็นเราเป็นของเรา เราต้องการอย่างนั้นเราไม่ต้องการอย่างนี้ หรือเราต้องการอย่างนี้เราไม่ต้องการอย่างนั้น แต่สิ่งที่เราไปยึดเขาเขาไม่รู้ ว่าเราไปยึดหรือไม่ยึด แต่เขาเป็นอย่างไรเขาเป็นอย่างนั้น จึงเรียกว่าเป็นเช่นนั้นเอง พอไม่เป็นดังที่เราปรารถนาเราเนี่ยแหละเป็นทุกข์ รวมความแล้วก็ทุกข์ก็คือเราเนี่ยเป็นผู้สร้างขึ้นมาเอง ไม่มีใครเขาสร้างให้เราเลย ไม่มีใครหยิบยื่นให้แก่เราเลย เราเป็นผู้สร้างเอง เราเป็นผู้กอบโกยเข้ามาเอง แล้วเราก็เป็นผู้รับทุกข์ซะเอง นี่แหละการที่เรามีโอกาสเข้ามาเฝ้าสังเกตเฝ้าชำระ กายวาจาใจของเรา จึงนับว่าเป็นความประเสริฐที่สุด เพราะชีวิต ของคฤหัสถ์ฆราวาสนั้นมันมีความพลุงพลังในหน้าที่การงานในความรับผิดชอบ หลายสิ่งหลายอย่าง ตั้งแต่ปากท้องของตนเอง เรื่อยไปจนกระทั่งถึงครอบครัวถึงสังคมทั่วไป เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วแม้ตนเองจะมีความศรัทธา ปรารถนามุ่งมั่นที่จะศึกษา ข้ออรรถข้อธรรม แต่ด้วยภาระความพลุงพลังในชีวิต มันจึงห่างเหินออกไปหรือไม่มีโอกาส แต่ชีวิตของนักบวชนั้นเป็นชีวิตที่สามารถปลดเปลื้อง ภาระธุระทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยรับผิดชอบมาแต่เก่าก่อน วางไว้ อยู่นอกวัดหมด คนอื่นเขาไปรับผิดชอบแทน เราเคยมีแต่เหลือแต่หน้าที่ ในการขวนขวายศึกษาให้เรียนรู้ในหลักธรรมหลักวินัย การเรียนรู้อย่างไรเรียนรู้ด้วยการดูมีตาดู ดูผู้เก่าที่เขามีหลักมีเกณฑ์ เขาประพฤติปฏิบัติอย่างไรเขามีอาการการเคลื่อนไหวกิริยามารยาทอย่างไร มีตาให้ดู แต่ก็ไม่ใช่ดูทั่วไป เพราะที่มันผู้ที่มันมีหลักไม่มีเกณฑ์มันก็มี ผู้ที่หน้าด้านหน้ามึนมันก็มี เราก็ต้องดูที่ดี ดูที่ดีโดยยกเอา ข้อวัดยกเอาหลักธรรมหลักวินัยมาเป็นเกณฑ์ เราดูผู้ที่เขามีหลักมีเกณฑ์ เอามาเป็นแบบอย่าง ไอ้ผู้ที่ไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์เราก็อย่าไปสนใจใส่ใจเขา มันเป็นบาปเป็นกรรมของเขา เองเขาสร้างเองเขาเป็นผู้รับผลเอง เราก็ไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปวุ่นวายยุ่งเหยิงวุ่นวายกับเขา ส่วนหูเราก็เอามาฟัง ฟังว่าครูบาอาจารย์แนะนำอย่างไร ฟังว่าผู้มีหลักมีเกณฑ์ท่านได้ชี้แจงแนะนำอย่างไร เราก็เอาสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังนี่แหละมาคิดมาพิจารณา เมื่อลงใจ ด้วยปัญญาของตนเองแล้วเราก็น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติ นี่แหละจึงสมกับว่าการเข้ามาบวชเพื่อศึกษาเพื่อประพฤติปฏิบัติ เพราะฉะนั้นในวันที่ 14 มกราที่จะถึงนี้ ก็จะมีการบวช พระในวัดป่าบ้านตาดขึ้นมา 16 รูป ก็เป็นแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็มีรองผู้การ ตำรวจสกลนคร เป็นหัวหน้าทีมมา นั่นก็รู้สึกว่าตำรวจสกลนครทั้งนั้น มีตำรวจ จังหวัดกาฬสินธุ์ ปนเข้ามา รูปหนึ่งคนหนึ่ง ตอนนั้นล้วนแต่เป็นตำรวจ ในเขตจังหวัดสกลนครทั้งนั้น ไม่รู้ว่าต่อไปตำรวจในเขตจังหวัดอุดรจะมาบวชเมื่อไหร่ หรือตำรวจ อุดรไม่รู้จักก็ไม่รู้แหละนี่ มีแต่ตำรวจสกลนครเนี่ยนี่ เอาก็ขออนุโมทนา ต่อพวกเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีศรัทธาจะเข้ามาบวชก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจ และเป็นผู้ว่านอนสอนง่ายเป็นผู้มีความใส่ใจที่มาศึกษามาปฏิพฤติปฏิบัติ อย่าให้เป็นที่หนักอกหนักใจของครูบาอาจารย์เพราะเรามีเจตนาเรามีศรัทธาเข้ามาเองไม่มีใครผู้ใดไปเชื้อเชิญเราเข้ามาแต่เรามีความมุ่งมั่นเข้ามาด้วยความศรัทธาในตัวของเราเองเพราะนั้นเราก็ต้องมีความสนใจใส่ใจศึกษา แล้วก็ประพฤติปฏิบัติ เป็นที่เบาอกเบาใจของครูบาอาจารย์อันนี้ยังเป็นบุญเป็นกุศลของเรา แล้วก็คณะศรัทธาญาติโยมคณะศิษยานุศิษย์ทั่วไป เราก็ให้การอุปถากอุปถัมภ์บำรุง ผู้ที่บวชเข้ามาในพระศาสนาบำรุงดูแลอุปถากภิกษุในพระศาสนานี้เพราะภิกษุที่บวชเข้ามาแล้วท่านไม่สามารถไปทำมาค้าขายไม่สามารถไปทำไร่ไถนาหาอยู่หากินแบบคฤหัสถ์ฆราวาสได้ท่านต้องอาศัยการเลี้ยงชีพ ด้วยศรัทธาญาติโยมมาใส่บาตรมาถวายภัตตาหารหรือมาอุปถากบำรุงด้วยปัจจัยสี่ เพราะฉะนั้น ภิกษุ ทั้งหลายเหล่านั้นจึงอยู่ได้ อันนี้ก็ฝากไว้ต่อคณะศรัทธาญาติโยมคณะศิษยานุศิษย์ที่ให้การบำรุงภิกษุสามเณรที่อยู่ในวัดวาที่อยู่ในพระศาสนานี้เพื่อให้ท่านมีความสะดวกไม่เป็นปริโภทความกังวลในการขวนขวายในการแสวงหาท่านก็จะเอาความสะดวกเอาเวลานั้นแหละมาศึกษาข้ออรรถข้อธรรมแล้วก็น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติก็ก่อเกิดเป็นบุญเป็นกุศลของพวกเราผู้ที่ให้การสนับสนุนหรือให้การอุปถัมภ์อุปถัมภ์บำรุงให้ท่านอยู่ได้อย่างสะดวกแล้วก็เป็นการรักษาพระศาสนาบำรุงพระศาสนาวัดวาให้มั่นคงยั่งยืนต่อไปถึงอนุชนรุ่นหลังก็คือลูกหลานของเราต่อไปก็ไม่ทราบว่าต่อไปลูกลูกหลานหลานของเราจะได้เข้ามาบวชเป็นภิกษุในพระศาสนานี้ก็ไม่แน่หรือแม้กระทั่งตัวเราเองโอกาสต่อไปเราอาจจะได้เป็นผู้เข้ามาบวชในพระศาสนาก็ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อพวกเรามีความหนักแน่นมั่นคงอยู่ในหน้าที่ทำหน้าที่ในการดูแลบำรุงพระศาสนาด้วยกันมันก็เป็นเหตุให้พระศาสนาเรามีความมั่นคงยั่งยืนตลอดไปเมื่อชีวิตของพวกเรามีพระ พุทธศาสนาเป็นหลักเกณฑ์ในชีวิตล้วนแต่นำมาซึ่งความสุขความเจริญให้แก่พวกเราทุกท่านทุกคนนะ <coughs> รับพรรับพรจะอนุโมทนาให้พรพากันตั้งใจรับพร <coughs> ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ง นิโย วิวัชชันตุสัมภโร วินัสตุมันเตภวัตวันตารายโย จินทิงคายโยโก ภวะอภิวาทนาสิ ริสานิจัง ทานปัจจายโน จายตาร ธรรมา ทานติอายุวานโน สุขัง ภารัง อายุโดภรโดทิโร วันนาโดปฏิภาณโด สุขสดาตเมธาเว สุขันโสอธิคาจติ อายุงกตวันพรังวานังโสขันจะปฏิภาณโดย ดีขายโยยายสวาโหติ ยะถายะทุปปะจตินติภวะตุสาปมังการังราคันตุสาปฏิวตา สัมภาบุทธานุภาเวตายสดาโสติภวันตุเตภวะตุสาปมังการังราคันตุสาปฏิวตา สัมปธัมมานุภาเวตายสดาโสติวันตุเตภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปฏิวตา สัมปสังฆานุภาเวนะ สทาโสติภวันตุเต จัดอาหารทานกันเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อ จัดอาหารทานกันซะก่อน